ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะมาชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ผมกำลังคิดอยากจะเปิดช่วง พิเศษขึ้นมาใหม่นะครับเนื่องจากหลังจากที่ ปกตินะครับวันอังคารเนี่ยผมจะเป็นช่วงสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะครับแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า พอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้าไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิด social distancing นะฮะปิดเมืองกันไป work from home กันไปนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ใครเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะหาช่วงใหม่มาสร้าง ภาพให้มันดูสนุกตื่นเต้นมากขึ้นนะครับประกอบกับ ได้กลับมานั่งทบทวนดูว่าเอ้ยจริงๆมีอะไรที่พอจะเปิดเป็นช่วงรายการได้บ้างนะครับก็เลยตั้งขึ้นช่วงนี้มานะครับก็คือช่วงประสบการณ์ของผมนะครับก็จะเป็นช่วงที่บอกเล่าถึงประสบการณ์การลงทุนในอดีตของตนเองนะครับแน่นอนว่าจะมีทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ขาดทุนด้วยนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะเล่าค่อนข้างละเอียดเลยนะครับหมายถึงว่าตอนนั้นผมคิดยังไงอ่าคิดจะซื้อจะถือจะขายเพราะอะไรนะครับผมจะลงลึกให้เลยว่าเฮ้ยกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะนะครับแล้วก็จะได้ให้ภาพที่มัน มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้ภาพที่มันค่อนข้างจะ ครบถ้วนนะครับแล้วก็พอนึกภาพออกว่าตอนนั้นเนี่ยผมคิดอะไรอยู่ก็จะเล่าตั้งแต่ซื้อถึงขายเลยนะครับจนจบกระบวนความและแน่นอนว่าทั้งหมดเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับไม่สามารถใช้มาเป็นหลัก ยึดในการซื้อถือหรือขายหลักทรัพย์ในปัจจุบันได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังละกันนะครับแน่นอนว่าลำดับที่เล่าเนี่ยจะไม่อิงจากอะไรเลยนะครับไม่ได้อิงจากลำดับการซื้อขายไม่ได้อิงจากความชอบไม่ได้อิงจากกำไรขาดทุนที่ได้ก็นึกตัวไหนออกก่อนก็จะเล่าตัวนั้นออกไปนะครับแล้วก็จะเล่าคอนเซปต์แบบนี้นะครับทุกวันอังคารแทนที่ส่วนของการสัมภาษณ์แขกรับเชิญไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะพร้อมมากขึ้นที่เราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญได้นะครับวันนี้ผมจะเล่าถึงหุ้นตัวแรกนะครับก็คือหุ้น BEAUTY นะครับความจริงแล้วเนี่ยหุ้น BEAUTY นะครับสำหรับชีวิตผมเนี่ยผมถือว่าตัวนี้เป็นหุ้นที่มีความผูกพันมาก เป็นพิเศษนะครับผมถือหุ้นตัวนี้ค่อนข้างยาวนานประมาณ สามถึงสี่ ปีได้นะครับตัวเลขไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ถืออยู่ยาวนานมาก เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมกล้าพูดได้ว่าเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของผมคือผมได้กำไรจากหุ้นตัวนี้เยอะมากนะครับซึ่งมองย้อนกลับไปเนี่ยก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดที่ลงทุนในหุ้นตัวนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ให้กำไรกับชีวิตผมได้มหาศาลเลยนะครับ BEAUTY หรือบริษัท BEAUTY Community จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทค้าปลีก เครื่องสำอางที่มี Market Share เป็นอันดับสองของประเทศไทยตอนที่ผมซื้อนะครับช่วงที่ผมขายเนี่ยเข้าใจว่ามีประมาณปีหนึ่งขึ้นมาเหยียบเป็นอันดับหนึ่งนะครับ BEAUTY เนี่ยประกอบด้วยธุรกิจค้าปลีกเป็นหลักนะครับสินค้าของเขาเนี่ยก็ร้านค้าปลีกของเขาจะมี Beauty Buffet นะครับอันนี้เป็น Market หลักของเขาเลยนะครับก็จะขายสินค้าแบรนด์ตัวเองนะครับเอ่อมีหลาย item ด้วยกันนะครับก็คือเขาได้สินค้าข้างในก็เป็นสินค้าของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวของร้านก็เป็นร้านของตัวเองนะครับแบรนด์ที่ เป็นที่นิยมหน่อยก็จะมี Made in Nature นะครับอันนี้ก็จะเป็นโฟมนมที่หลายคนรู้จักที่ช่วงหนึ่งคนจีนจะ fever มากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Gino McKay นะครับ Gino McKay เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่มันเป็นเครื่องสำอางราคาไม่แพงนะครับเช่นตกชิ้นแล้วไม่เกินสามร้อยบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นนักศึกษาหรือว่า First Jobber นะครับคือราคาค่อนข้างเป็นมิตรไม่โหดร้ายมากนะฮะ ก็อันนี้คือส่วนที่หนึ่งก็คือ Beauty Buffet นะครับตีกลมๆก็กินอาจจะกินสัดส่วนรายได้สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่สองก็คือ เอ่อ Beauty Cottage Beauty Cottage เนี่ยจะขายสินค้าที่เชิง ไปในเชิงสกินแคร์นะครับ Beauty Buffet เนี่ยจะเป็นร้านอาหารเออไม่ใช่ร้านอาหารเป็นร้านเครื่องสำอางจัดๆเลยนะครับเข้าไปก็จะเจอแบบโซนที่เป็นแบบมาสคาร่าลิปสติกนะครับก็คือจะเน้นเป็นแต่งหน้านั่นเองนะครับแต่ Beauty Cottage เนี่ยจะเน้นเป็นสกินแคร์ก็คือโอเคก็มีแต่งหน้าบ้างอะไรบ้างแต่เป็นส่วนน้อยนะครับเข้าไปก็จะเจอพวกโฟมนมนะครับพวกครีมเครื่องสำอางมาสก์หน้าต่างๆอันนี้ก็กินสัดส่วนสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายก็คือ Beauty Market Beauty Market เนี่ยเป็นร้านที่ เหมือนเหมือนรับเอาสินค้าของคนอื่นมาขายอีกทีนึงนะครับก็คือมีแบรนด์อื่นเต็มไปหมดเลยคละเคล้าอยู่ในร้านนะครับลักษณะก็จะเหมือน Eve and Boy ในปัจจุบันนะครับประมาณนั้นก็คือโอเคโอเคอ่ะมี มีหลายแบรนด์มาขายแต่คือเขาจะไม่โฟกัสมากก็คืออย่างที่บอกครับก็จะโฟกัสเปิดสาขาเยอะสุดก็คือ Beauty Buffet Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Market ตามลำดับนะครับตัวที่เขาโฟกัสที่สุดก็คือ Beauty Buffet นะครับแล้วก็จะมีการขยายสาขามากที่สุดเลยนะครับธุรกิจเนี่ยตอนที่ผมเริ่มสนใจเนี่ยนะครับตอนนั้น Beauty ราคาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า บาทนะครับโดยประมาณก็ตอนนั้นเนี่ย Beauty ขึ้นมาเยอะมากนะครับขึ้นมาเยอะมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ขึ้นมาแบบขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับจำไม่ได้ว่ากี่เด้งนะครับแต่จำได้ว่าคือขึ้นมาเยอะมากเลยจากตอนที่ ไอ พี โอ เข้ามานะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีนักลงทุนเอ่อหลายๆคนนะครับนักลงทุนหลายๆคนจำถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับคือ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยประมาณสองบาทนะครับแล้วก็ขึ้นไปประมาณสามสิบห้าบาทก็ประมาณสิบกว่าเด้งอะนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เขาก็แตกพาสิบต่อหนึ่งนะก็เหลือ สามจุดห้า บาทใหม่นะครับตอนนั้นก็ขึ้นมาแบบเยอะมากนะครับขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วก็เอ่อ นักลงทุนหลายคนที่ผมรู้จักที่เป็นนักลงทุนที่มีชื่อเสียงในประเทศนะครับก็ซื้อตัวนี้กันหลายคนตั้งแต่ตอนช่วง ไอ พี โอ ใหม่ๆแล้วก็ขายทิ้งตอนเนี่ยครับประมาณ สามจุดห้า บาทก็ขายทิ้งกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปต่อไหวแล้วนะครับเพราะตอนนั้น Beauty พี อี สูงมากนะครับ พี อี ประมาณสี่สิบกว่าเท่าซึ่งโอ้ยุคสมัยนั้นเนี่ยค้าปลีกนะครับเฟื่องฟูก็จริงแต่ไม่ได้เฟื่องฟูแบบถึงจุดพีคอะนะครับหมายถึงว่าผมเข้าตลาดมาเนี่ยครับปีก็ดังระดับหนึ่งแล้วมันก็จะพีคไปช่วงที่หลังจากผมอยู่สัก สองสาม ปีแล้วก็จะเริ่ม drop ลงมานะครับนั้นตอนนั้นเนี่ย Beauty เป็นหุ้นที่แพงมากถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมนะครับแพงกว่า ซี พี โอ ด้วยซ้ำ พี อี เนี่ยสูงประมาณสามสิบห้าเท่าคือผมจำได้ว่า อี พี เอส ของมันนะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับดังนั้นเนี่ยราคาของมันก็คือ พี อี กี่เท่านะครับก็ก็คือเอาราคาหุ้นไปคูณสิบแต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันสามสิบห้าบาทเนอะเอ้ย สามจุดห้า บาทก็ประมาณสามสิบห้าเท่าสูงมากนะครับแต่กำไรก็โตดีมากเหมือนกันนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำ financial projection นะครับ ก็คือตอนนั้น Beauty น่าจะมีสาขาอยู่สักประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาขาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาไปเทียบกับบูธวัตสันเนอะว่าเออจริงๆบูธวัตสันเนี่ยถ้าตีกลมๆเฉลี่ยอาจจะมีสักประมาณสักสี่ร้อยสาขาบวกลบผมมองว่า Beauty ในระยะยาวจริงๆเนี่ยเขาสามารถถ้าจะเอาตั้งใจโตจริงๆนะครับสามารถโตได้มากกว่า สามถึงสี่ เท่าเอ้ยทำไม สามถึงสี่ เท่าล่ะเพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมันขึ้นไปสี่ร้อยอ่ะตีเป็นวงกลมสองร้อย สองร้อยไปสี่ร้อยน่าจะสองเท่าใช่ไหมแต่อย่าลืมว่า Beauty เนี่ยมันมีทั้ง Beauty Buffet Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Market นะครับแล้วสินค้าเขาเป็นสินค้า segment กลางถึงล่างดังนั้นเนี่ยการเปิดสาขาของเขาเนี่ยมันเปิดได้ทั่วนะครับโลตัสอ่าโลตัสบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่เหมือนบูธกับวัตสันที่ราคาสินค้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับดังนั้นเขาเปิดโลตัสเนี่ยก็จะเปิดเป็นเล็กๆนะครับหรือว่าก็อาจจะไม่ได้โฟกัสมากในในเขตต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น Beauty เนี่ยคือเขาไปได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็สามารถมีได้มีได้หลายแบรนด์ในห้างเดียวนะครับผมมองว่าบริษัทเนี้ยนะครับสาขาของบริษัทเนี้ยน่าจะโตได้อีกสักประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับก็ใส่ financial projection เข้าไปนะครับก็คิดจากประมาณนี้แหละครับก็คิดว่าเออถ้าสาขาโตเพิ่มอีกประมาณสัก สามถึงสี่ เท่าในห้าปีสิบตอนนั้นตอนนั้นผมจำได้ว่าผมใส่ตัวเลขประมาณสาขาโตสองเท่าในสิบปีนะครับแล้วก็ same store sales growth โตอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้ครับผมก็เห็นว่าราคาเนี้ยมันก็ยังไปได้นะครับหมายถึงว่าไม่ได้ให้กำไรเยอะแต่ให้กำไรสักปีละประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดประมาณนี้ผมก็คิดว่าเออเราอยากเราอยากลองเสี่ยงกับบริษัทนี้ดูจังเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างรู้ว่าตัวของ ธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีกำไรขั้นต้นสูงมากนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะว่า ผมเป็นเภสัชเนอะผมก็รู้ว่าจริงๆต้นทุนของเครื่องสำอางมันไม่มีมันมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับมันขายมันขายการตลาดขายความหวังคนเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ย Beauty ก็เลยเป็นหุ้นที่ผมสนใจมากเพราะว่าถ้า เขาไม่ได้ทำเครื่องสำอางเองด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะไม่ต้องแบกคอสแบกภาระเยอะนะครับก็ซื้อมาขายไปแล้วก็มีหน้าร้านของตนเองนะครับทำโปรโมชั่นง่ายทำธุรกิจง่ายก็เออสนใจนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ Beauty ไปนะครับหลังจากซื้อได้ไม่นานนะครับราคาหุ้นก็ตกลงมีวันนึงตกมาร่วงมาหนึ่งฟลอร์ครับจาก สามจุดห้า บาทจำไม่ผิดจะเหลือมันขึ้นไปประมาณสี่บาทกว่านะครับแล้วก็ลงมาเหลือประมาณต่ำสามบาทอะตอนนั้นผมก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับช่วงเวลาผ่านที่ผมซื้อครั้งแรกไปไม่กี่ มันไม่ถึงสามเดือนนะคืองบงบยังไม่ออกอะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้นก็โทรถาม marketing โทรถามอะไรเงี้ยนะครับโทรถาม marketing เกิดอะไรไหมเช็คข่าวให้หน่อยนะครับหรือว่าถามฝั่งกองทุนให้หน่อยว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับแล้วก็ลองดูหาข่าวดูงบการเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นงบการเงินมันดีมากนะครับผมก็ เออก็ไม่น่าจะมีอะไรพลาดเนอะนะครับก็เลยตัดสินใจซื้ออีกไม้ใหญ่เลยนะครับก็ช่วงที่มันลงไปฟลอร์นั่นแหละก็ทำให้ต้นทุนของผมเนี่ยตกอยู่สักประมาณสามบาทได้โดยเฉลี่ยนะตอนนั้นนะครับก็ ถือมานะครับก็ถือมาแล้วก็ระหว่างทางนั้นนะครับก็เวลาผ่านไปเนี่ยใครกลับไปดู Beauty นะครับก็จะค้นพบว่า งบมันโตดีมากนะครับงบมันโตดีมากกำไรมันโตไตรมาสละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมันไม่ได้โตแบบเดี๋ยวนี้โตไตรมาสละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนก็ถือว่าเก่งเนาะแต่ยุคนั้นมันโตทีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางไตรมาสโตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันโตแบบมหาศาลแบบมหาศาลจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเติบโตระดับนี้ผลักดันราคาหุ้นได้ไม่หยุดเลยนะครับผมถือได้สักไม่ถึงปีนะครับราคาหุ้นก็ขึ้นไปหนึ่งเด้งแล้วนะครับก็ขึ้นไปแตะๆแถวประมาณหกบาทเจ็ดบาทตอนนั้นผมก็ลอง valuation ใหม่ดูอีกครั้งนะครับ พี อี ก็อยู่ประมาณเท่าเดิมครับสาม สามสิบ สี่สิบเท่าอะไรเงี้ยนะครับด้วยเพราะว่ากำไรมันโตนะครับราคามันโตมันก็ พี อี มันก็ไล่เลี่ยไปตามเดิมผมก็ตัดสินใจซื้อไม้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลายเป็นช็อตสำคัญที่ทำให้ Beauty เนี่ยเป็นสัดส่วนพอร์ตที่ใหญ่มากสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมซื้อเติมไปนะครับต้นทุนก็ตกลงเหลือสักประมาณ สาม สี่ สี่บาทประมาณเนี้ยนะครับก็ตีกลมๆสักสี่บาทไม่เกินห้าบาทนะครับก็ผมก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆระหว่างทางนะครับแล้วก็ดูงบเป็นหุ้นที่ตามงบการเงินละเอียดมากเพราะว่าถือเยอะแล้วงบการเงินมันก็ดีตลอดนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ Beauty โตเยอะๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้โตมาจากออร์แกนิกอ่ะคือเขาไม่ได้โตมาด้วยภายในของตัวเองเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยโฟมนมเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับใครทันเนี่ยจะรู้ว่าโฟมนม Made in Nature นะขวดละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนิยมมากในหมู่คนจีนไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแต่มันดังมากซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้ดังแบบมโนไปเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เข้าไปในพวกเว็บไซต์ของเถาเป่าอาลีบาบานะครับไปดูคนที่เขาหิ้วโฟมนมไปขายเนี่ย มันก็มีคนหิ้วไปขายจริงๆนะครับหิ้วไปขายขวดละสี่ร้อย ห้าร้อยหรือว่าไปยืนดูในร้านเนี่ยมันก็มีคนมาเหมาโฟมนมจริงๆนะครับหมายถึงว่ามีคนมาซื้อเป็นลังๆเลยนะครับใครไปที่สาขาสยามสแควร์เนี่ยจะเจอว่าลังเนี่ยตั้งกองอยู่หน้าร้านเลยนะครับช่วงนั้นเพราะว่ามันขายไม่ทันอ่ะมันเอามาลงยังไม่ทันแกะเลยคนก็มีคนมาเหมาไปมาเหมาไปนะครับภาพรวมมันก็เลยดีแบบดีมากๆนะครับดีแบบมหาศาลแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คนจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยเยอะมากนะครับโอ้โห BEAUTY นี่กลายเป็นหุ้นที่ได้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวเต็มๆทั้งๆที่เป็นหุ้นค้าปลีกนะครับก็ BEAUTY ก็โตมาเรื่อยๆนะครับโตมาจากวันแรกที่ผมซื้อในประมาณสามบาทนะครับก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดอยู่ที่จำเลขได้แม่นยำมากนะครับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด บาทผมไม่ได้ขายนะครับตอนนั้น พี อี สูงมากประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เท่าจำไม่ได้นะครับก็มันสูงมากจริงๆนะครับแต่ก็มีประเด็นอีกหลายอย่างคือตอนนั้นน่ะลิปเอ่อลิปสติก Number ไนน์ตอนนั้นก็ดังมากนะครับก็กลายเป็นกระแส fever อีกครั้งว่าหลังจากโฟมนมเริ่ม drop เขาก็ได้ Beauty Cottage นะครับที่มีลิป Number ไนน์เนี่ยโดดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการกระโดดครั้งนี้เนี่ยให้ผลกำไรเติบโตอีกมหาศาลอีกครั้งนะครับ Beauty ก็กลับมาเจอจรัสอีกครั้งหนึ่งก็ ตัวลิปสติกนะครับจำได้ว่าปีไหนไม่รู้นะแต่รู้ว่ามันเริ่มขายดีประมาณไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามนี้กระฉูดเลยครับโตแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะโตแบบโอ้โหแบบหุ้นขึ้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะ พี อี หกสิบตอนนั้นนักวิเคราะห์ถึงขั้นพูดว่า พี อี หกสิบเท่าไม่แพงนะครับผมจำได้เลยมันเป็นราคาที่มหาศาลมากนะครับแล้วก็คนทุกคนก็มองไปว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ย Beauty นะครับจำได้เลยว่า Market Cap มันเนี่ยประมาณ สามจุดห้า ต่อ เอ่อ สามจุดห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับนะแปลว่ามันขึ้นไปแถวยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยก็ หกหมื่น ล้านแล้วอะซึ่งมันมหาศาลมากๆนะครับโอ้โหคิดดูสิหุ้น Specialty Store อะครับร้านขายเครื่องสำอางอะธุรกิจมูลค่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น ล้านอะใช่ไหมครับแพงกว่า ที แคป อีกอะ ที แคป ตอนนั้นยังสัก ห้าหมื่น ล้านเองมั้งคือแบบโอ้โหมูลค่ามันมหาศาลแบบมากๆนะครับก็เริ่มเกิดเขาร้ายนะครับเขาไม่ดีนะครับเนื่องจาก ไตรมาสสี่นะครับที่มันเป็นไตรมาสสี่ของปีที่ขาย Beauty Cottage ดีเนี่ยกำไรมัน drop นะครับถ้าเอาจริงๆคือกำไรไม่โตนะครับแต่ไตรมาสสามเนี่ยกำไรมันเอ่อมากมันเยอะมากนะครับเขาเนี่ยตัดจ่ายไปส่วนหนึ่งนะครับเพื่อไปจ่ายนู่นคือตัดสำรองไว้ส่วนหนึ่งเอาง่ายๆนะครับก็เหมือนทำให้ตัวกำไรเนี่ยมัน drop ลงนะครับ drop จากความเป็นจริงลงทั้งๆที่มันควรจะมากกว่านี้นะเขาไปตั้งค่าสำรองไว้ drop ลงแล้วก็เอามาเกลี่ยกับไตรมาสสี่ให้ไตรมาสสี่อ่ะมันโตนิดหน่อยคือไม่ถึงกับ drop แต่ถ้าไปนั่งแกะงบจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้ว่าสัญญาณมันมาตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วนะครับที่เขาอั้นไว้นะครับแล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยก็เริ่ม drop นะครับแต่เขาเอาไปโปะภาพรวมมันก็เลยไม่ได้ดูแย่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันเป็นไตรมาสสี่เนี่ยคนจะไม่ค่อยแกะงบรายไตรมาสเท่าไหร่เพราะว่ามันมันมันแบบมันต้องแก้ตัวเลขเยอะนะครับก็คนจำนวนมากก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ราคาหุ้นเริ่มตกแล้วนะครับก็ยี่สิบสามบาทเนี่ยก็ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ก็ลงมาเหลือแถวประมาณสักต่ำยี่สิบนะครับแล้วลงมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นช่วงที่ลิฟต์ Number ไนน์ขายดีที่สุดประมาณไตรมาสสามเนี่ยผู้บริหารได้ขายหุ้นล็อตใหญ่มากนะครับกี่พันล้านก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้ว่าเยอะมากๆนะครับคือขายจนสัดส่วนการถือหุ้นตัวเองต่ำลงมาเยอะนะครับให้กับ นักลงทุนสถาบันนะครับก็ ก็เป็นจุดที่หลายคนกังวลมากนะครับเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเคยบอกแล้วว่าจะถ้าจะไม่ผิดจะไม่ขายหุ้นจนเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับเคยพูดอยู่บ่อยครั้งเพราะตอนแรกเขาถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเขาก็ทยอยขายทยอยขายไปตลอดทางนะครับจนวันนึงมาต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จุดที่เขาบอกว่าเหมือนว่าเขาจะไม่ไม่ไม่ต่ำกว่านี้คนหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยอันนี้คือเขาจะ exit หรือเปล่าเขาจะออกจากธุรกิจหรือเปล่านะครับแต่เขาก็ออกมายืนยันหลายครั้งว่าเออตัวตัวนายเอ่อนายแพทย์สุวินไกรภูเบศรเนี่ยนะครับก็ เอ่อเอามาพูดหลายครั้งว่าเขาก็ไม่ได้ขายหรอกเขารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเขาก็เอ่อต้องการสภาพคล่องอะไรเขาก็พูดไปนะครับตอนนั้นก็เริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าถ้าธุรกิจมันดีเนี่ยผู้บริหารไม่น่าจะผิดคำพูดนะอันเนี้ยมันคือถ้าขายเฉยๆผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับแต่อันนี้คือผิดคำพูดนะเพราะบอกว่าจะไม่ขายแล้วขายเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้าง concern นะครับก็เป็นกังวลระดับหนึ่งแต่ด้วยตอนนั้นงบมันก็ยังไม่ได้ถึงกับแย่นะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่า Lip Number ไนน์มันดีเกินจริงดังนั้นเวลาเรา valuation เนี่ยผมไม่ค่อยได้มอง Lip Number ไนน์เท่าไหร่เพราะว่าผมรู้ว่ามันจะดีแค่ไม่นานหรอกนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ผมกังวลมากก็คือว่าตัว Beauty Cottage เนี่ยนะครับ Beauty Cottage เนี่ยเขาบอกว่ามันขายดีมากนะครับในหมู่คนจีนเออในหมู่คนจีนประมาณนี้นะครับจนมีกระทั่งวันหนึ่งอ่ะผมไปประชุม Opp Day อะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็ขอทราบสัดส่วน ลูกค้าที่ ที่ซื้อลิปตัวนี้นะครับว่าเอ้ยผมอยากทราบสัดส่วนลูกค้าใน Beauty Cottage หน่อยว่าเป็นกลุ่มลูกค้าคนไหนเป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับคำตอบที่ได้คือทำให้ผมตกใจมากเพราะว่ามันเป็นคำตอบว่าคนไทยผมก็เลยตกใจว่าอ้าวแล้วใครมาซื้อลิป Number ไนน์ไปถ้าไม่ใช่คนจีนใช่ไหมเพราะว่ามันคือเขาบอกว่าขายดีมากเพราะว่าลิปเพราะว่าคนจีนเอ้ยมันขัดความเชื่อขัดอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ผมเริ่ม concern นะครับราคาหุ้นก็ตกลงเรื่อยๆนะครับมีแต่ข่าวร้ายตอนนั้นก็มีบอกว่าเฮ้ยปลอมบัญชีนะแต่งบัญชีนะนู่นนี่นั่นราคาก็ตกลงเยอะนะครับซึ่ง ต้องพูดตามตรงนะครับว่าผมเนี่ยขายหุ้น Beauty ไปทั้งหมดเลยประมาณสิบแปดบาทนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าไม่ได้ขายเพราะความรู้ไม่ได้ขายเพราะความฉลาดหรือไม่ได้ขายเพราะวินัยเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยผม ถือคือต้องเล่าก่อนว่าผมมาลงทุนให้พอร์ตครอบครัวด้วยก็คือเอาเงินของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาลงทุนในผมกับพลบริหารอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบ่งเงินกันก็เอ่อแม่เนี่ยนะครับพอดีช่วงนั้นเนี่ยมันเกิด ธุรกิจมันต้องใช้เงินในการปลูกโรงงานใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องขายหุ้นเอาเงินสดออกไปนะครับก็คือต้องเอาเงินสดไปทำธุรกิจแล้วแหละนะครับเพียงแต่แม่เนี่ยไม่ได้บอกล่วงหน้าคือแม่ก็หลอกว่าเป็นเงินเย็นเอาง่ายๆนะครับผมก็ไม่ทราบก็เออพอรู้ว่าเงินมันไม่เย็นแล้วมันต้องขายแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยพอร์ตมันใหญ่มากนะครับพอร์ตมันแบบตอนนั้นพอร์ตเป็นร้อยล้านนะครับซึ่งการที่พอร์ตเป็นร้อยล้านเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่เราถือหุ้นแต่ละตัวเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแล้วผมถือหุ้นเล็กอะครับหุ้นแบบบางบางตัวหลักพันล้านบางตัวหลักหมื่นล้านเงี้ยมันไม่มี value เอ้ยมันไม่มี volume ให้เข้าให้ออกนะครับสุดท้ายผมก็จำเป็นต้องขายหุ้นที่มันมี volume เยอะที่สุดเพื่อเอาเงินออกมาก่อนเพื่อจะส่งมอบให้แม่ได้ตรงเวลานะครับผมก็เลยตัดสินใจขาย BEAUTY ไป ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับซึ่งซึ่งก็จำได้ว่าได้กำไรจาก BEAUTY รวมมาประมาณสักสิบห้าล้านได้นะครับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มซื้อจนถึงวันสุดท้ายที่ขายนะครับไม่ได้ขายที่จุดยอดที่สุดแต่ก็ถูกบังคับขายวันที่ขายนี่เสียใจมากนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรายังคิดว่ามันได้ไปต่อนะครับคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับซึ่งก็ถ้ามองในปัจจุบันก็ผิดเนาะเพราะว่าราคาปัจจุบัน BEAUTY เหลืออยู่ที่หุ้นละประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทเท่านั้น นี่มันไม่ได้แตกพานะครับมันหล่นอย่างนี้จริงๆบางวันก็หลายฟลอร์ต่อเนื่องกันนะครับปัจจุบันถูกกว่าราคาที่ผมซื้อ ในวันแรกเสียอีกนะครับแปลว่าถ้าผมถือจนวันนี้ผมจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นนิทานสอนใจได้ว่าเออแบบการถือหุ้นยาวก็ไม่ได้การันตีทุกอย่างนะครับถึงเวลาขายก็ต้องขาย BEAUTY จึงกลายเป็นหุ้นที่ สถานการณ์ปัจจุบันผมขอไม่ mention ถึงละกันนะครับเพียงแต่ถ้าใครอยากทราบก็เปิดงบการเงินอ่านก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ BEAUTY เป็นหุ้นที่สอนอะไรหลายผมในหลายอย่างกับชีวิตผมมากนะครับหนึ่งคือ บางทีความรู้ก็ไม่พอนะครับคือการซื้อหุ้นเนี่ยมันคือการซื้ออนาคตอะคุณมีความรู้มากแค่ไหนคุณก็ทำนายอนาคตไม่ได้นะครับมันเห็นแค่ภาพรางๆดังนั้นเนี่ยอย่า over confidence ครับอย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนมากเกินไปเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดีเนาะหมายถึงว่าดังนั้นเนี่ยมั่นใจว่าจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ก็คือความมโนของตัวเองทั้งสิ้นดังนั้นถ้าตัวเลขหรือภาพธุรกิจออกมาแล้วมันผิดมันไม่ใช่นะครับก็อย่าฝืนยอมรับความจริงซะนะครับเอ่อมอบตัวตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะขาดทุนน้อยกว่าจะเจ็บน้อยกว่าไปมอบตัวเอาตอนท้ายๆนะครับก็เป็นหุ้นหนึ่งตัวที่ให้ อะไรกับชีวิตผมมากนะครับอย่างแรกคือถ้าเทียบจากมูลค่าแล้วน่าจะเป็นหุ้นที่ผมได้กำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดในตอนขายนะครับแล้วก็คือบางตัวก็เยอะกว่าแต่ตัวนี้มันถือเยอะอ่ะมันเป็นเนื้อเป็นหนังสุดอ่ะนะครับแล้วก็เอ่อทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่โง่มากเลยนะ <laughs> ผมจริงๆแล้วผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะครับผมต้องยอมรับในวันที่ผมขายถึงวันนี้ผม มันเป็นการ destroy ชีวิตผมเป็นการ relearn unlearn หลายๆอย่างออกไปว่า ผมกลายเป็นคนที่แต่ก่อนผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากในการลงทุนอย่าง BEAUTY เนี่ยผมรู้สึกว่าผมตีแตกมากนะครับได้กำไรเจ็ดเด้งแปดเด้งอ่ะเจ็ดเด้งอ่ะครับจากหุ้นตัวเดียวโอ้โหเปลี่ยนชีวิตมากทั้งที่เข้าตลาดแค่ปีเดียวแต่ได้กำไรผลจากผลตอบแทนจากหุ้นเนี่ยเจ็ดเด้งนะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นผมคิดว่าเก่งมากเลยนะนะพูดกันตรงๆนะครับก็สำหรับคนฟัง PODCAST ผมก็ถือว่าเป็นเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับก็เพื่อนว่าตอนนั้นผมเข้าใจว่าผมเก่งมากนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ขายจนถึงวันนี้ผมรู้ผมรู้ตัวแล้วว่าผมรู้น้อยมากนะครับเป็นแค่นักลงทุนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งไม่ได้มีความสามารถแล้วก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมันมากมายขนาดนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นปรับตัวอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นแล้วก็ไม่หยิ่งผยองไม่ยโสโอหังกับตลาดหุ้นจนเกินไปนะครับ สุดท้ายเนี้ยผมอยากฝากข้อคิดไว้ให้คนฟังข้อหนึ่งสำหรับประสบการณ์หุ้นของผมมานะครับก็เป็นนักลงทุนนะครับก็อย่าหยิ่งกับตลาดหุ้นมากนะครับ คือเราไม่เชื่อตลาดหุ้นได้แต่หลายครั้งต้องฟังนะครับต้องฟังว่าตลาดหุ้นคิดอะไรนะครับอย่าเชื่อมั่นว่าเราเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถูก เพราะเราอาจจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผิดก็ได้นะครับอาจจะมีคนที่รู้อะไรมากกว่าที่เราไม่รู้พร้อมจะขายในช่วงเวลาที่เรายังไม่เข้าใจข้อมูลเหล่านั้นนะครับสิ่งนั้นทำให้ผม เข้าใจตลาดมากขึ้นมองตลาดมากขึ้นแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนกับตลาดมากขึ้นทุกครั้งที่ซื้อหุ้นแล้วหุ้นลงจะไม่ดูถูกตลาดว่าตลาดมองไม่เห็นคุณค่าแต่จะตั้งคำถามใหม่กับตัวเองว่าเราคิดอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือทุกครั้งที่ผมขายหุ้นแล้วหุ้นขึ้นผมจะไม่ดูถูกตลาดว่าตลาด over acting แต่ผมจะถามตัวเองว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าซึ่งสิ่งที่ได้รับอันนี้กลายเป็น เกราะป้องกันตัวเองที่สำคัญกับผมแล้วใช้มาถึงทุกวันนี้นะครับ BEAUTY จึงกลายเป็นหุ้นที่ให้อะไรกับชีวิตผมเยอะมากทั้งๆที่ผมขายมันได้แบบกำไรแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่กำไรที่มาจากความรู้เลยนะครับหนึ่งคือตอนซื้อมันก็ดีเกินคาดผมคาดหวังผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ มันให้ผมปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเติบโตทุกอย่างมันเกินจริงจากที่ผมคิดรวมไปถึงตอนขายผมก็ไม่ได้อยากขายแต่ถูกบังคับขายด้วยสถานการณ์และนั่นก็ทำให้ผมรอดตายมาอย่างหวุดหวิดสุดท้ายนี้ BEAUTY ก็เลยกลายเป็นหุ้นที่ ผมไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรู้ว่าพูดไปเนี่ยคนฟังก็จะรู้ว่าผมไม่ได้มีความสามารถจริงๆหรอกที่หารายได้กับหุ้นตัวนี้ได้หากำไรจากหุ้นตัวนี้ได้ดังนั้นถ้าจะพูดมันต้องมีเวลายาวให้อธิบายตั้งแต่ต้นจนจบถ้ามาถามผมบนเวทีสัมภาษณ์นะครับหรือว่าถามเจอหน้ากันแล้วถามให้มีเวลาตอบให้สักหนึ่งนาทีเงี้ย ผมไม่กล้าพูดถึงหุ้นตัวนี้เลยครับเพราะว่ามันอาจจะ mislead แล้วก็ทำให้นักลงทุนเข้าใจผมผิดไปได้นะครับหลายคนอาจจะเคยฟังว่าผม ผม ชอบพูดว่าผมไม่ผมไม่เก่งนะครับซึ่งเอ้ยจริงๆผมก็คิดอย่างนั้นแหละนะครับแล้วมันก็ไม่ได้จะเป็นความคิดที่ดูถูกตัวเองหรือว่า destroy ตัวเองหรือถ่มตัวด้วยนะผมคิดว่าผมไม่เก่งคือผมคิดว่าผมไม่เก่งจริงๆอ่ะคือผมไม่ได้คิดว่าผมพูดให้ตัวเองว่าเอ้ยคนอื่นผมบอกคนอื่นผมไม่เก่งจะได้มีคนมาชมผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งแล้วก็เชื่อมั่นอยู่อย่างนั้นนะครับมันทำให้เราต้องเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปครับเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าตัวเองเก่งเรามักจะ มีความเชื่อที่มากเกินไปเราก็จะนำเราไปสู่หายนะได้ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ยังไงช่วยคอมเมนต์ไว้ให้นิดนึงนะครับว่าชอบตอนแบบนี้หรือเปล่าถ้าอยากฟังประสบการณ์แบบนี้อีกก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าอยากฟังนะครับถ้ามีเยอะจำนวนนึงเดี๋ยวน่าจะจัดต่อให้ทุกอาทิตย์แต่ถ้าไม่ชอบอ่ะอยากฟังเป็นความรู้อย่างอื่นมากกว่าอยากฟังสถานการณ์ตลาดหุ้นไม่อยากมาฟังว่าผมลงทุนอะไรมาบ้างคิดอะไรทำไมถึงขายอะไรเงี้ยถ้าไม่อยากรู้ก็ก็พิมพ์ไว้ได้นะครับว่าเออขอเป็นความรู้ทั่วไปดีกว่านะครับหมายถึงว่าอันนี้ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องประสบการณ์การลงทุนเท่าไหร่นะนะครับก็พิมพ์ไว้ได้ผมจะได้เลือกให้ถูกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ personal เนอะหมายถึงว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการลงทุนของผมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อคนอื่นหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยต้องให้คุณผู้ฟังช่วยกันตัดสินหน่อยแล้วก็ยังไงผมจะได้วางแผนทำคอนเทนต์ต่อไปถ้ามีต่อก็จะเป็นทุกวันอังคารแต่ถ้าไม่มีต่อก็จะหายไป <laughs> มีแค่หนึ่งเทปนะครับแต่ยังไงก็ต้องรบกวนบอกหน่อยละกันโดยเฉพาะว่าผมเชื่อมั่นว่าคนที่ชอบเนี่ยก็จะพิมพ์ง่ายหน่อยถ้าคนที่ไม่ชอบนะครับก็อาจจะพิมพ์แค่ว่าขอเป็นเนื้อหาความรู้อย่างอื่นดีกว่าอย่างนี้ก็ได้ถ้ากลัวผมเสียใจเนี่ยก็พิมพ์ให้มันแบบไม่ได้กระโชกโคกฮากมากแต่ก็ต้องบอกนิดนึงเพราะว่าถ้ารวมมาแล้วแล้วคนไม่อยากฟังไม่ไม่แจ้งมาเนี่ยผมก็จะกลายเป็นว่าผมอ่ะก็จะคิดว่าจะมีแต่คนอยากฟังกับคนที่เฉยๆผมก็จะจัดต่อนะครับดังนั้นมันอาจจะขัดใจว่าเอ้ยทำไมไม่ได้แสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับอาใช้ว่าประมาณว่าขอฟังเป็น ความรู้อย่างอื่นดีกว่าค่ะอ่าอย่างนี้ก็ได้ผมก็เข้าใจแล้วว่าเอ้ยคุณไม่อยากฟังประสบการณ์ผมผมจะได้นับว่าเป็นคนที่ไม่อยากฟังละกันนะครับประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้วันนี้ยาวมากก็เลยอาจจะยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับผมจะเก็บไว้เป็นตอนหน้าแล้วกันก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST